สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องอีกแล้วนะครับอ่า วันนี้เป็นแกะกล่องจาก Shopee อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ กล่องมาค่อนข้างหนักเลยนะครับอ่า นี่นะครับ เป็น กล่องสินค้ามาจากแอป Shopee ครับ เจ้าตัวนี้ ก็จะเป็นหินเจียนะครับอ่าหินเจียหรือลูกหมูนะครับ นี่ครับ ดูโดยรอบก่อนนะครับ อ่า โดยรอบก็จะมี รอยขาดรอยแบบ ถลอกนิดหน่อยนะครับอ่า แต่ข้างในจะเป็นยังไงไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะครับ ดูจากทรงแล้ว กล่องน่าจะบุบนะครับ อ่า นี่นะครับ โอ้โห สภาพมาบวมๆเลยนะครับ ยับเยินนะ นี่นะครับ หินเจียของ Molita นะครับ อ่า รุ่น MT เก้าห้าสี่ นะครับ หินเจียสี่นิ้วนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ข้างใน ไม่มีห่อกันกระแทกนะครับ ไม่มีอะไรมาเลยครับ มีแค่ ซองพลาสติกอย่างเดียวนะครับ อ่า เดี๋ยวมาแกะดูข้างในนะครับ ว่าจะชำรุดเสียหายอะไรไหมสภาพมายับเยินเลยนะครับ ภายนอก แต่ภายในจะเป็นยังไงไม่รู้นะ นี่นะครับ ภายในก็จะมี เจ้าตัวกันสะเก็ดนะครับ แล้วก็ด้ามจับนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ นี่ครับ พลาสติกธรรมดานะครับ บีบกระยุบนะครับ อ่า ส่วนนี้เหมือนจะเป็นแบบ เหล็กนะครับ เหล็กบางๆนะครับ นี่ครับ อ่า แล้วต่อไปก็จะเป็น ไอ้ที่เขาไว้เปลี่ยนใบเจียนะครับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็จะมี คู่มือนะครับ และนี่ก็จะเป็นเจ้าตัวหินเจีย Molita นะครับ อ่า ตัวนี้ ราคาสองร้อยกว่าบาทนะครับ อ่า เราจะมาดูกันนะครับ ว่าจะ เสียหายตรงไหนหรือเปล่า แต่สภาพกล่องมาก็แบบนี้เลยนะครับ แย่มากครับ ไม่มีห่อกันกระแทกเลยครับ การจัดส่งก็ผมสั่งไปวันที่สี่เดือนสี่นะครับ ส่งฟรีนะครับ ถึงวันนี้วันที่ผมอัดคลิปนะครับ เป็นวันที่แปดนะครับ สี่วันนะครับ อ่า มีขาดด้วยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวหินเจียกันดีกว่า นี่นะครับ สภาพโดยรวม ไม่มี รอยแตกตรงไหนนะครับ น้ำหนักหนักมากเลยครับ ตรงนี้จะมีคราบอยู่นิดนึงครับนี่ อ่า ให้ดูกันนะครับ ตรงนี้มี เป็นเหมือน จาระบีนะครับ มีเยิ้มด้วยนะครับอ่า จะใช้ได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องรีวิวการใช้งานนะครับ เดี๋ยว ชม กัน อี พี หน้านะครับ จะเป็นการทดสอบใช้งานจริงนะครับ
Okay.
อ่า นี่นะครับ ผมจะทดสอบใช้งานจริงด้วยการ ตัดสแตนเลสหรือว่าตัดเหล็กบางๆให้ชมนะครับ อ่า ดู body พื้นฐานเป็นก่อนนะครับ คลิปนี้ อ่า นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของเขานะครับ หินเจียขนาด สี่นิ้วนะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับ หมื่นสองพัน รอบต่อนาทีนะครับ อ่า นี่นะครับ Made in China เจ้าเก่าเจ้าเดิม Molita อ่า สายของเขาก็จะยาว สอง เมตรนะครับ ตามที่เขาบอก แล้วก็หัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะมีสวิตช์นะครับ อ่า โอเคนะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจสินค้าตัวนี้นะครับ ก็ควรพิจารณากันหน่อยนะครับ ถ้าเกิดจะสั่งซื้อ ควรเลือกร้านอื่นดีกว่านะผมว่า เอาร้านที่เขาใส่ใจเรื่องการห่อสินค้าเรื่องการแพ็คสินค้าดีกว่านี้นะครับ
Okay.
อ่า โอเคครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ อ่า ตอนแรกผมว่าจะจบคลิปไปตั้งแต่นานแล้วนะครับ แต่มาสะดุดตาตรงสติกเกอร์ชื่อยี่ห้อเขานี่นะครับ เพื่อนๆคอยดูนะ เห็นไหม เหมือนมาซ้อนกันนะ อ่า มันมีอะไรอยู่ข้างในเพื่อนๆรู้ไหม นี่นะ ลองลอกออกนะ ให้ตายเถอะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ
What? What the fuck?
คนละยี่ห้อ แปะสติกเกอร์ซ้ำ สุดยอดจริง อื้อหือ